สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะพามาดูกิจกรรมการ จัดเตรียมบ่อนะคะ มีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะดวงดาวฟาร์มทำไมบ่อของดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ถึงมีรูปแบบต่างกันจังเลย วันนี้เราจะมาแก้ข้อสงสัยนะคะสำหรับท่านที่ทักเข้ามาแล้วก็สนใจนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมการเลี้ยงหอยหอมและหอยทากนวลของดวงดาวฟาร์มนะคะบ่อและบ่อหอยหอมและบ่อหอยทากนวลนะคะ ลักษณะ จะมีลักษณะคล้ายๆกันอาหารก็ให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่หน้าแล้งนะคะ การอยู่ของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สังเกตว่าบ่อนี้จะใช้ยางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์แล้วก็มีท่อนะคะ บางท่านอาจจะดัดแปลงเอาอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ระวังนะคะ ถ้าเรา วางไว้บนดินที่ดินค่อนข้างหลวมหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาดินใส่นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นท่อที่ไม่ได้ปิดนะคะ ระวังตรงนี้นะคะ เขาจะมุดออกนะคะ ดังนั้นเราควรจะใส่ดินขึ้นมาค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ ประมาณสักคืบหนึ่งหรือว่าประมาณสักประมาณนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขามุดออกนะใส่ดินเข้าไป เสร็จแล้วก็เอาใบไม้ใส่นะคะใบไม้เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นไม้สักไม้กุงไม้อะไรก็ได้ที่มันสามารถย่อยสลายได้ เนื่องจากว่าหอยพวกนี้เขาจะกินซากพืชซากสัตว์แล้วก็ใบไม้ที่ผุพัง นะคะ แล้วก็รวมถึงขอนไม้ที่ ขอนไม้ที่เป็น เป็นผุพังอะค่ะเขาจะแทะนะคะ ตรงนี้ ก็ ลักษณะบ่อของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ก็ลักษณะบ่อนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้บ่ออย่างอย่างนี้นะคะ จะเป็นบ่อยางรถยนต์แบบกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้เนี่ย ข้อดีก็คือว่าหอยของเราเนี่ยเขาชอบซุกซ่อน แอบชอบแอบนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องพรางตัวบ้างนะคะ เขาจะไม่ชอบอยู่โดดๆนะคะ พอเวลาที่ฝนตกหนักหรือเขาอากาศร้อนหรืออากาศหนาวเกินไปเนี่ยเขาจะได้มีที่ซุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีการ นำขอนไม้นะคะ ขอนไม้เนี่ยอาจจะเป็นขอนไม้ที่ผุพังนะคะ วางไว้ตรงกลางบ่อเพื่อให้เขาได้เกาะนะคะได้ไต่นะคะ แล้วก็แทะไม้ที่ผุพังนะคะ ซึ่งเป็นอาหารส่วนหนึ่ง หน้าแล้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราแทบไม่ต้องให้เลย เขาจะกินพวกนี้รวมถึงใบไม้ที่เราใส่เข้าไปในบ่อนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะ ดินจอมปลวกนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารของเขานะคะ เขาก็จะกินดินจอมปลวกประมาณนี้ค่ะ หน้าร้อนเขาก็จะอยู่ได้โดยไม่ต้องพรมน้ำเพราะว่าเราเติมน้ำใส่ยางรถยนต์นะคะ ให้ชุ่มประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบน้ำเต็มมาก แค่ให้ลำไรลำไรนะคะ บางตัวเขาจะขึ้นมากินน้ำนะคะ แล้วก็กินอาหาร นะคะ ตรงนี้ระวังนะคะ ช่วงหน้าฝนถ้าเป็นไปได้ให้เจาะยางรถให้มีการระบายนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาวิทน้ำนะคะหอยบางตัวเนี่ยถ้าเราใช้ยางรถอ่ะยางรถที่มีขนาดความลึกเกินไปเนี่ยน้ำก็จะท่วมบ่อนะคะ เราก็ต้องมีการวิทน้ำออกทุกครั้งนะคะ ตรงนี้ สำหรับบ่อหอยหอมนะคะ อ่าใบไม้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใบไม้ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปดินจอมปลวกนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเข้าฤดูหน้าหนาวนะคะ เราต้องเติมดินให้เยอะๆเลยนะคะเติมดินให้เยอะๆเลย แล้วก็ใบไม้เยอะๆ เพราะว่าเขาจะได้ฝังตัวนะคะ เป็นช่วงที่เขาไม่ไม่ค่อยกินอาหารนะคะ แต่ก็มีบางตัวที่ลุกขึ้นมากินอาหารนะคะ แต่ก็ไม่มากนะคะ ก็เราจะใช้การให้อาหารโดยเป็นอาหารที่ ไม่ อยู่ได้นานอย่างเช่นอะ ประเภทมะละกอ แนะนำว่าไม่ควรจะเป็นมะละกอสุกนะคะ ควรจะเป็นมะละกอที่ดิบๆนะคะ เพราะว่างดงดผลไม้หรืออาหารที่มีรสหวาน เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมดจะมานะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ อันนี้คือวิธีการจัดทำบ่อนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เอ่อ ยางรถนะคะ เราอาจจะใช้ยางรถแบบผ่าครึ่งนะคะ เราจะได้ไม่ต้องปิดบ่อนะคะ เวลาที่ฝนตกหนักมันจะได้ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่ายางรถนะคะ ก็จะเขาจะซุกซ่อนตัวอยู่ข้างในประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้เพิ่งให้อาหารไปนะคะ ตรงนี้ ส่วนกิ่งไม้เดี๋ยวหามาใส่อะค่ะ เพราะว่าตัวนี้ย้ายมาจากด้านหน้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้หอยหอยเวลาที่เขาออกไข่นะ สังเกตดูนะคะ เขาจะวางไข่ตามตามพื้นดินตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเราจะมาดูไข่หอยหอมกันนะคะ เนี่ยจะวางไข่ตามตามนี้ค่ะ มันจะสังเกตได้ง่าย เหตุผลที่ดวงดาวฟาร์มไม่ไม่ใส่ใบไม้เยอะ ช่วงที่เขาวางไข่ช่วงนี้ก็เราพยายามเก็บไข่มาฟักนะคะ หรือว่าเราจะให้เขาฟักตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าป้องกันไม่ให้เขาออกคือพยายามรูเล็กๆ อย่าให้เขาเล็ดลอดนะคะ เนี่ยประมาณนี้ถือว่าออกได้นะคะ ดังนั้น คำถามคือเราให้เขาฟักได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องระวังเวลาที่เขาฟักเป็นตัวนะคะ ตัวเล็กจะมุดออกนะคะเขาจะตัวเล็กมากนะคะ แล้วก็ตัวที่สองคือเราเก็บไข่มาฟัก นะคะสำหรับหอยหอม เราเก็บไข่มาฟัก เพื่อที่จะมาอนุบาลนะคะถามถามคือนานไหมถึงจะปล่อยลงลงบ่อ ก็กะว่าเขาไม่สามารถที่จะมุดตรงนี้ได้อะค่ะ ก็ดูดูขนาดความ ตัวโตของเขานะคะ ตรงนี้ อันนี้ดวงดาวฟาร์มไม่ไม่ทำให้รกมาก เพราะว่าเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะให้คนท่านที่เข้ามาดูเนี่ยได้รู้ว่าเวลาที่เขาวางไข่เนี่ย มันจะเห็นได้ชัดนะคะ วางตรงพื้นตรงนี้เขาจะไข่วางเรียงกันอย่างนี้นะคะ นะคะ ก็ สำหรับการเลี้ยงหอยหอมนะคะ ตรงนี้ นะคะ ก็ใบไม้พวกนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลกันนะคะ ด้านหลังนะคะนี่จะเป็นบ่อหอยหอมนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ